มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กระบะเสย กลุ่มจักรยาน กระจาย พัง ชมรมจักรยานเสือหมอบนางรองถูกรถกระบะพุ่งชนท้าย ขณะที่ปั่นออกกำลังกายมาด้วยกัน หก คัน สองในนั้นเสียชีวิตคาที่ ที่เหลือบาดเจ็บ กระบะอาศัยความมืดวิ่งหลบไปอย่างรวดเร็วค่ะ ยังไม่ทราบว่าคนขับเมาหรือว่าหลับใน วอนกลับมารับผิดชอบวันที่ หก ตุลาคม เมื่อเวลา ห้านาฬิกา ร้อยตำรวจเอกสำรวย อกกลาง รองสารวัตรสอบสวนสภ.เฉลิมพระเกียรติ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ รับแจ้งมีรถจักรยานยนต์ถูกรถยนต์ชนบริเวณถนน ยี่สิบสี่ ระหว่างบ้านระเบิก ตำบลอีสานเขต อำเภอเฉลิมพระเกียรติ คาดว่ามีผู้เสียชีวิตจึงประสานหน่วยกู้ภัย สว่างจรรยาธรรม จุดเฉลิมพระเกียรติ ร่วมตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบจักรยานแบบเสือภูเขาพังแบบชิ้นส่วนกระจัดกระจายจำนวนสองคันค่ะ พบว่ามีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองรายคือนายณรงค์ชัย ยนต์อนันต์ อายุ หกสิบแปด ปี อยู่ถนนประจันทเขต ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการกรมปศุสัตว์ และนายพิชานนท์ อ่อนพรหมราช อายุ หกสิบสี่ ปี ชาวตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ สภาพมีรอยถลอกตามร่างกายไม่มาก คาดถูกรถกระแทกอย่างแรงจึงทำให้เสียชีวิต และยังพบเศษกันชนรถกระบะของรถยี่ห้ออีซูซุหล่นอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ สอบถามนายสมหมายสร้อยสมหวัง อยู่ตำบลนางรอง เล่าว่าพวกตนอยู่ในกลุ่มชมรมจักรยานนางรอง มีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ คัน ปกติจะนัดกันออกมาปั่นจักรยานออกกำลังกายเป็นประจำ แต่ละวันจะมีสมาชิกออกมาปั่นมากน้อยต่างกัน มากสุดประมาณ สามสิบ คัน แต่วันนี้ออกมาปั่น หก คัน วันนี้ได้เริ่มการปั่นจากตัวอำเภอนางรองจะไปอำเภอประโคนชัยระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร เมื่อปั่นมาถึงที่เกิดเหตุหรือประมาณ สิบห้า กิโลเมตร จากต้นทางตนเองซึ่งขี่มาเป็นคันที่สี่ ได้ยินเสียงโครม จากนั้นรถแต่ละคันล้มลงเพราะถูกร่างคนแล้วก็สิ่งของมากระเด็นใส่รถ เห็นรถกระบะสะบัดหัวออกและขับหนีไปอย่างรวดเร็วก่อนจะพบว่าคนขี่มาสองคันสุดท้ายเสียชีวิตจากนั้นยังไม่ทราบสาเหตุแต่คาดว่ารถกระบะน่าจะชนสองคันที่ปั่นตามหลังมาแล้วก็สะบัดรถหัวออก ส่วนสี่คนที่เหลือได้รับบาดเจ็บคนละเล็กคนละน้อย นางประพิมพันธ์ยนต์อนันต์อายุ หกสิบสี่ ปีภรรยาของนายณรงค์ชัยที่เสียชีวิตกล่าวว่า พวกตนจับกลุ่มกันมาออกกำลังกาย แต่คนขับรถยังไม่รู้ว่าเมาหรือไม่ หรือขับรถด้วยความประมาท รู้สึกพวกตนไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงอยากจะเรียกร้องให้คนขับที่หนีไปออกมารับผิดชอบ เพราะทำคนเสียชีวิตถึงสองคน ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ